ทางรอดของคนไทยตอนที่ 2 สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมภัทร จึงกานต์กุลฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ และผม เรียกว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จสระผมยังไม่ได้เป่าเลยนะครับ แต่อยากมาคุยเรื่องนี้มากเพราะอยากจะบอกเป็นกำลังใจกับทุกคนว่า ผมเชื่อในศักยภาพของพี่น้องคนไทย ทุกคน ทำไม เพราะว่า สังคมไทยของเราอะ อยู่ใน ทั้งพื้นที่ ภูมิรัฐศาสตร์ทำเลที่ดีมากสุวรรณภูมินะครับ เป็นที่ที่คนทั้งโลกอยากมาเที่ยว อยากมาใช้ชีวิต อยากมาหาประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทำเลทองอยู่แล้ว แล้วในส่วนของคนคือคนไทย เราเนี่ยมีความสามารถมากมายเหลือเกินนะครับ อย่าดูถูกตัวเองนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า เราคนไทยมีความสามารถโดยเฉพาะเรื่องความคิดสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วผมอยากเชิญชวนพี่น้องคนไทยเลยนะว่า ความคิดสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เหมือนจะไม่เกี่ยวกัน แต่เราสามารถสร้างมิติใหม่ๆทำให้คนอื่นที่เขานึกไม่ถึงอย่างเราเนี่ยได้มหัศจรรย์ เซอร์ไพรส์หรือรู้สึกประทับใจกับการเชื่อมโยงมิติเหล่านั้น อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจเคยบอกไหมแต่ผมบอกว่า ทุกความรู้สึก มีตรรกะ รองรับเสมอนะครับ ทุกอารมณ์ความรู้สึกมีเหตุผลตรรกะรองรับอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเรารู้สึกแบบนี้ด้วยสาเหตุอะไร ดังนั้นการสร้างความรู้สึกประทับใจ ชื่นชม สุขใจ อิ่มเอม มันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังความรู้สึกเหล่านั้นของแต่ละคน เอาตัวอย่างง่ายๆทำไมต่างชาติเวลามาเมืองไทยถึงรู้สึกประทับใจ ในการมาเที่ยวเมืองไทย เพราะธรรมชาติที่สวยงาม วิถีชีวิตผู้คน อัธยาศัยไมตรี น้ำใจการช่วยเหลือกัน สิ่งเหล่านี้คือความประทับใจที่เขาจะได้รับกลับไป มันเป็นเหตุเป็นผลเหมือนหลักอิทัปปัจจยตาเลยนะครับ ของทางพุทธศาสนา หรือจริงๆ ถ้าจะเป็นคริสต์อิสลาม เรารักเพื่อนมนุษย์ นะครับ เราให้กับคนอื่นก่อน ความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีน้ำใจ เราจะไม่เห็นแก่ตัวครับ และเมื่อเราไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย เราจะมองเห็นเกมทุกอย่างจากนอกสนามไม่ใช่เพียงแต่ในสนามเหมือนที่ผมเคยเขียนเอาไว้ และสิ่งเหล่านั้นความคิดสร้างสรรค์ การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจะเกิดขึ้น ดังนั้นพื้นฐานคนไทยที่มีน้ำใจบวกกับมีความคิดสร้างสรรค์และมีฝีมือทางศิลปะมากมาย ที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ ขอเช็ดเหงื่อ <laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ซอฟต์พาวเวอร์มหัศจรรย์มากมายนะครับ แล้วโลกวันนี้ถ้าสร้างซอฟต์พาวเวอร์ดีๆ ไปไกลระดับโลกได้เลยนะครับ น้องๆคนไหนมีความสามารถเรื่องถ่ายภาพ เขียน storyboard เขียนโครงเรื่อง พี่ภัทรมี โปรเจกต์ดีๆ ที่อยากชวนน้องๆที่สนใจได้ฟังคลิปนี้แล้วติดต่อหลังไมค์เข้ามาได้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube หาวิธีติดต่อเข้ามาให้ถึงพี่ให้ได้นะครับ แล้วบอกเล่าตัวเองว่าตัวเองเชื่อว่ามีจุดเด่น จุดแข็ง และมีความฝันอะไรที่จะสำเร็จในระดับโลก พี่เชื่อว่าเราทำได้ครับพี่น้องคนไทยถ้าเราช่วยกัน เอาความสามารถคนละส่วนมาประกอบร่างแล้วเติบโตไปด้วยกัน นี่เป็นหนทางรอดของคนไทยที่ผมมองเห็นเป็นอย่างยิ่งและเชื่อมากๆว่าไม่มีโอกาสครั้งไหนจะยิ่งใหญ่เท่าโอกาสครั้งนี้ในปี 2023 ที่พี่น้องคนไทยกำลังจะได้เจอร่วมกัน และไม่เพียงแค่นั้น เราเก่งอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนวัตกรรมที่สุด อันนี้อาจจะต้องยกให้ประเทศฝั่งตะวันตกหรือจีนเขา แต่เราก็สามารถเติบโตไปกับเขาได้ เพราะเรามีเรื่องความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมถ้าตั้งใจจริงๆ ก็ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ ความคิดสร้างสรรค์การบอกเล่าเรื่องราว งานศิลปะ การสร้าง branding การสร้างความประทับใจ อันนี้คนไทยมีอยู่เต็มๆ แค่อย่าเห็นแก่ตัว และพูดถึงเรื่องข้างใน เราอยู่บนพื้นฐานของสังคมที่จริงๆแล้วรับได้กับความแตกต่างหลากหลายนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะเป็นประเทศเมืองพุทธที่ต้อนรับพี่น้องชาวคริสต์อิสลาม และทุกเชื้อชาติศาสนาได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีใจโอบอ้อมอารี และสัจธรรมความจริงที่อยู่ในใจเนี่ยแหละครับ ความไม่เห็นแก่ตัว และความที่รู้ว่าโลกใบนี้สุดท้ายแล้วตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ จะมายึดมั่นถือมั่นเห็นแก่ตัวกันไปทำไม มาสร้างสรรค์ให้ชีวิตมันมีคุณค่าที่ได้เกิดมาทั้งทีให้ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหน มาช่วยกันรวมพลังสร้างสรรค์คุณค่าให้กับสังคมไทยกันดีกว่า นี่คือทางรอดที่สำคัญที่สุดของพี่น้องคนไทยในยุคสมัยนี้ และผมภัทรจึงกานต์กุล ถอดสูตร PPTV ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ เราพร้อมจะเป็นโซ่ข้อกลาง ที่จะรวมพลังของทุกคนให้คนไทยรอดไปด้วยกัน ทักทายกันมานะครับ บ๊ายบาย